ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มานะครับ มาวันที่อ่าทุกคนรอคอยแล้วว่าแก๊งของผมจะลงเมืองไหนนะครับ ก็ได้ไปทัวร์มาหลายเมืองมาก คนนู้นคนนี้ก็ชวนไปดูเมืองนะครับ จนกระทั่งมาได้เมืองนี้นะฮะ เมืองนี้ก็คือเมือง War Town นะฮะ ก็จะเป็นเมือง สไตล์ community บวก roleplay นะฮะ ก็เป็นเหมือนว่า ยังไงอะ เป็นเมืองของผู้กล้าพูดง่ายๆนะครับ เป็นเมืองนี้เป็นเมืองของผู้กล้าเลย นะฮะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็คือไม่รู้จะทำยังไงก็ เมืองแม่งก็เหมือนเหมือนกันหมด แต่ เมืองเนี้ยที่ผมเลือกมาเล่น แม่งเป็นการ เขาเรียกว่าปลุก ปลุกความกล้าในตัวเราอะ เช่นใครอะ ที่แม่งไม่เคยโดนอุ้มเอ๋ออะเดี๋ยวมึงได้โดนแน่ในเมืองเนี้ย ใคร ที่ เฮียอะไรวะลืมใครที่แบบว่า ไม่เคยโดนอุ้มเอ๋อใช่ไหมและใครที่เคยแบบได้อุ้มเอ๋อเขาอะโอ้งง งงไปหมดแล้วงงเป็นไก่ตาแตกกันหมดแล้วตอนนี้ นะฮะก็คือสรุปว่าใครที่มึงไม่เคยโดนอุ้มเอ๋ออะแล้วก็ได้อุ้มเอ๋อคนอื่นเขาอะมึงมาเมืองนี้มึงได้แน่นอนนะครับก็เป็นอารมณ์ที่ผมกับชาวแก๊งต้องการมากนะฮะ หนึ่งเลยนะครับตีอาวุธง่าย นะครับแต่ฟาร์มเนี่ยไม่ต้องห่วงฟาร์มยาก นะครับค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไม่ได้ฟาร์มยากดีกว่าเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะหาเงินง่าย แต่ ในส่วนผสมของเขาอ่ะอาจจะมีความยากนิดนึง แต่การตีเนี่ยรับประกันว่าง่ายแน่นอน นะครับอาวุธ นะฮะอาวุธมีมากมายก่ายกองในเมืองเนี้ย สุดยอดผมไปดูมาเรียบร้อยแล้ว ถือว่า perfect มากสำหรับแก๊งเรานะครับในแก๊งที่แบบอยากชอบตีชอบต่อยชอบอะไรมาที่นี่ไม่ผิดหวัง นะฮะเดี๋ยวพาไปดูที่เรเบลอีกทีดีกว่านะครับว่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างว่ามีอาวุธอะไรบ้างแต่แค่เขาเกริ่นๆมาให้ฟังเฉยๆนะครับว่าวันนี้ก็เนี่ยฮะก็ลองมาเดินดู ก็ไม่มีอะไรแล้วแม่งก็ same same อะครับ ก็ร้านเสื้อผ้าอะไรก็ เฉยๆอะก็ ไม่ได้มีอิทธิพลอยู่แล้วนะฮะมาดูนี่ก็ ก็ปวดตาดีอะ ก็ถือว่าปวดตาดี นะครับแต่ที่ผมชอบมากที่สุดรู้ว่าทุกคนคืออะไร คือกระเป๋าเขาเว้ยกระเป๋าเขารูปน่ารักมากเลยเว้ย กระเป๋าแม่งโคตรรูปน่ารักนะครับ ดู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  ดูแม่งน่ารักปะ เห็นนะ อีโคโนมี่รูปแม่งโคตรน่ารักเลย นะครับ แต่ว่าที่มัน กระตุกกระตุกนิดนึงเนี่ยผมพูดเลยว่าแม่งเป็นที่ หมดผ้าผมหมัดพ่อผมเล่นที่ไหนแม่งก็กระตุก ขนาดคอมขนาดนี้ยังกระตุกเลยนะครับแต่ดู เอฟ พี เอส ที่ผมอยู่ยืนอยู่นะตอนนี้นะหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่า ก็มาดูครับ มาดูนี่ เขาเห็นเขาบอกว่า เนี่ยจะอัปเดตเรื่อยๆนะ ไม่มีแค่นี้นะ นี่แค่เริ่มต้นนะครับ นี่แค่เริ่มต้น อันนี้คือ คนที่ชอบแบบว่า เอ่อ ชอบทำงงทำงานล่าทรงล่าสัตว์นะครับ ที่นี่เขาก็จะให้มีครับ อ่า เป็น อ่า แฟชั่นมากมาย มีสเก็ตบอร์ดด้วยวะ ตีแม่งเลย ก็ same same ครับทุกคน ผมเชื่อว่าทุกเมืองมันก็ same same หมด แต่ว่าผมชอบในเมืองนี้มาก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู นะครับ นี่ก็อาหารก็ โง่ๆไป เอ้ย มีกระลาดโลกด้วยว่ะ เมือง เมืองอะไรเราไม่มีว่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ เวลาใครแบบว่าอยากจะขายของอะไรอย่างเงี้ย ก็มา เออ นี่ จุดเด่นจุดดึง คือ นี่ครับ อ่า เป็น นะครับ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นเขาเรียกว่าเหมือน อ่า quest board อะ quest board แล้วก็คือคุณไปทำงานอะไรมา เขาจะมี quest มาให้คุณแต่ละวันอะ แล้วเขาจะมาสุ่ม มาสุ่มไก่ตัวเนี้ย ว่าสมมติว่าคุณโชคดีคุณอาจจะได้เหรียญตีอาวุธ สองสามชุดเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าโชคดีโชคไม่ดีอาจจะได้แบบ กระดูกหมา อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขามีหมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ อาจจะได้กระดูกหมา อาจจะได้เงินนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย การนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกทีนะ ดูดิ ดูรูปเขาน่ารักว่ะ รูปเขาน่ารักว่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูร้านรถกันต่อนะครับ ก็ที่บอกก็คือที่นี่ก็มีเกาะให้ทำไอ้นี่เนาะ ทำแบบ ทำอะไรวะ เอ้า เล่นยังไงอะอ๋อ เล่นนี่ เอ้า เฮ้ย เหยียดแค่ไอ้หลังขี่สเก็ตบอร์ดว่ะ เอ้า เฮ้ย ไอ้เฮียอย่าเพิ่งไป เรากูก่อน เอ้า เฮ้ย เชี่ยผมขับไม่เป็น ทุกคนไอ้เฮีย อ๋อ ก็แบบชิวๆครับทุกคน ก็ที่ผมบอกนะครับว่าที่ผมแบบว่ามีกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ มันเป็นที่หมดภาพนะครับทุกคน มันเป็นที่หมอบภาพของผม มันเลยทำให้กระตุก แต่ frame rate ตอนนี้ที่มันวิ่งอยู่นะ วิ่งประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ นะ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเล่นนี่น่าจะลื่นหัวแตกนะครับ ทำไงต่อวะ ลง ลงกดแล้ววะ โอเค เก็บ ก็ไปดูร้านรถแล้วกัน ซื้อร้านรถ เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ ดูมอไซค์ก่อนเลยแล้วกัน อุ้ย มีคันนี้ด้วยว่ะ ที่ผมอยากได้มานานแล้วคันนี้ อ๋อ คือเขาไม่กัก แบบไม่กักเลยว่ะ เรื่องรถน่ะ มอไซค์ก็ไม่กัก เฮ้ย เย็ดแค่มีคันนี้ด้วย เหี้ยเรื่องจัด เฮ้ย ไอ้เหี้ย นี่อะไรอ่ะ มีรถเต่าเย็ดเค ไอ้เหี้ยผมจะเอาคันนี้คันพนานี่คันรถเริ่มต้นเหรอวะ เอาเรื่องจัด ก็รถก็เหมือนเดิมนะก็มีอะไรแต่ที่มีว้าวก็คือจะมีรถเนี่ย โอ้โหเอ็กเอคันละล้านห้า ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ นะครับ ไป นี่ซื้อไปดิ น่มีซื้อแบบผ่านธนาคารด้วย แบบไม่พกตังก็ได้เออเหี้ยเจ๋งว่ะ ผมว่าผมสมควรจะต้องเปลี่ยนหมดภาพอ่าหมดภาพใหม่แล้วว่ะแม่งกระดูกระตุกกระตุกกระตุกไงไม่รู้ว่ะโคตรเซ็งเลยคนอื่นเล่นไม่เป็นนะผมเล่นที่ไหนแม่งก็เป็นไปหมด เออมีอีกเรื่องนึงครับทุกคน คือเรื่องนี้ผมคิดว่าแม่งรู้สึกว่าแม่งน่าจะคลายเครียดน่าดู นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ เนี่ยบนตรงเนี้ยบนคาสิโนตรงเนี้ย ที่มันจะมีด้านบนที่มีเห็นนะทุกคนเห็นไหมมันมีต้นไม้ปะ เขาบอกเขาจะเปิดให้เป็นคาสิโนเว้ยแล้วก็ตรงนั้นน่ะจะเป็นจุด เอ เอฟ เค ไอ้ที่ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะแต่บางทีแบบขึ้นไปแบบอยู่กับหญิงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบว่าได้แบบว่าเออเขาเรียกว่าได้เหรียญพวกเหรียญ เอ เอฟ เค ด้วย อะไรอย่างเงี้ย ที่น่าสนใจอยู่ โอ้ เย็ดเค ข้างทางมีต้นหาเหวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไอ้ปกติมันมีเปล่าวะ มันไม่มีไม่ใช่เหรอวะ เออเชี่ยแม่งก็ดูแบบว่า ลกหูลกตาดีว่ะทุกคน ปกติแม่งไม่ค่อยเจอแบบนี้นะ ลกหูลกตาดีว่ะ ก็วันนี้ก็คลิปก็นานหน่อยนะครับแล้วก็มาดูกันอยากจะให้ทุกคน นะครับในแก๊งอ่ะที่เขาเล่นดูเอ้ยเล่นเล่นด้วยทุยเล่นดูเฉยเล่นด้วยรู้สึกแบบว่าเออ แบบอยากหาเมืองดีๆให้ทุกคนเล่นนะฮะ นี่นะครับจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ทุกคน มันเป็นจุดที่แบบว่าที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจคืออยู่ที่จุดที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู นะครับ คือคร่าวๆคร่าวๆมาแล้วเพราะว่าแอดมินเขาได้บอกมาเรียบร้อยแล้ว ว่าเออมันเป็นยังไงนะ นะครับ งงกันดิงงกันดิโต๊ะครับเต็มไปหมดงงกันดิ งงกันดิ นะครับผมจะแจ้งตรงนี้เลยผมจะบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะว่า ในเมืองเนี้ยเขาจะทำเป็นเวลอาวุธ เหมือนลักษณะโรงเรียนมั้งผมจะมันจะเหมือนโรงเรียน ที่จะทำแบบว่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ใครอยากเล่นสายอะไรนะครับที่นี่อันนี้สายอะไรวะอันนี้สายปืน สายปืนเขาก็จะมีสายปืนให้ อ๋อมันเริ่มต้นจากประแจ ประแจนะครับอันเนี้ยจะเป็นปืน ปืนเวลสอง กับเลเวลสามแตกต่างกันยังไง เวลสองเนี่ย จะยิงบนรถไม่ได้นะครับเวลสามเนี่ยสามารถยิงบนรถได้แล้วก็ การยิงก็จะช้ากว่ากันเยอะนะครับคนก็ถึงแบบว่าต้องไล่เวลไง แต่มันต้องเริ่มต้นด้วยอะไรวะเริ่มต้นด้วยปัจแจ ปัจแจ ของก็ไม่ได้เยอะนะทุกคน ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ แต่เขาบอกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันง่ายมากนะเพราะว่าเขาอยากจะให้ทุกคนได้เล่นนะอยากทุกคนได้เล่นอาวุธอยากทุกคนได้แบบอุ้มเอ๋อกัน ได้ยิงกันได้ใส่กันได้อย่างงู้นอย่างนี้กัน ใช่ อันนี้อะไรสายหมัดเย็ดเคเป็นยังสายหมัด แต่เขาบอกมากระซิบมาบอกว่าหมัดเนี่ยค่อนข้างที่จะตียากนิดนึง นะครับแต่หมัดนี่ก็ถือว่าก็สุดแต่ค่อนข้างที่ยากแต่ไม่ได้แบบว่ายากเกินไปทุกคนสามารถมีได้แต่คนแต่ยากนิดนึงนะครับก็เริ่มอ๋อนี่มันเริ่มจากประแจทุกอันเลยป่ะวะเนี่ย เริ่มจากประแจทุกสายเลยป่ะวะ สายมีด สายมีด ก็คือนะครับสายมีดอธิบายคร่าวๆนะครับเขาบอกว่ากระซิบมาบอกว่ามาเชเต้ที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแรง เพราะว่า มันจะเป็นการดึงดูดให้คนตีอาวุธมีดด้วยนะครับนี่คืออะไรสวิตช์เบดไอ้เหี้ยอย่างกับแบบว่ามีดแล้วผ้าพันเลย เขาบอกว่ามาเชเต้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรง นะครับแรง เพราะว่าถ้าไม่แรงอ่ะมันจะสู้ไม้ไม่ได้อันนี้ผมคิดว่าอันนี้เรื่องจริง เพราะแม่งจะไม่มีค่าเลยนะถ้าไม่แรง นะครับอันนี้ก็เป็นอาวุธตี เยี่ยเรื่องสามไม้กอล์ฟแล้วเหรอวะ นี่อะไรเนี่ยตะเกียบ อะไรวะไม้พูไอชิบหายคิดว่าตะเกียบ นะครับแต่ลูกเขาน่ารักทุกอันเลยนะ กันนี้ก็จะเป็นสายตี สายตีสายปืนสายต่อยสายฟันสายมีดนะฮะ ใครแม่งโลภก็เอาแม่งทุกอย่างผมเชื่อว่าไอ้สองเนี่ยไอ้เหี้ยสองเนี่ยโลภผมเชื่อว่าแม่งต้องตีทุกอย่างแน่นอนโอ้ยเหี้ยแม่งก็ต้องตีทุกอย่างแน่นอน ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ที่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าไอ้ที่กระตุกเนี่ยมันเป็นที่ อ่า mod ภาคของผมนะ ผมเล่นกระตุกมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับ ว่าจะต้องลบ mod ภาคออกนะครับ แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างด้วยนี่ต้องขอโทษทีนะครับ มันอาจจะดูกระตุกกระตุกนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่า frame rate ผมอะ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบตลอดทางนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเล่นอาจจะลื่นหัวแตกก็ได้ นี่ของใช้จิปาถะ นี่คืออะไรบัตรสร้างแก๊ง เฮ้ยมีบัตรสร้างแก๊งด้วย บัตรสร้างแก๊งอันนี้แหวนแก๊ง โอ้โหนี่ผมต้องคนสร้างแน่นอนบัตรสร้างแก๊ง นะครับ แหวนแก๊ง อันนี้ประกันอาวุธหาย เฮ้ยแม่งเจ๋งดีว่ะ นี่อะไรกุญแจตู้ เออ เขาบอกมาอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าการตีอาวุธทุกครั้งนะ มันจะต้องมีการเก็บของฟาร์ม อันนี้ผมเชื่อว่าแม่ง perfect ไม่จะทำให้ทุกอย่างมีค่าหมดในเมืองเว้ย คือดูดิ เนี่ย แตงโมงานโง่ๆเนี่ย ทุกคนเห็นเนี่ย งานโง่ๆหมดเนี่ย ผมเชื่อทุกเมืองแม่งก็มีหมดละ ผมไม่จำเป็นต้องไปเก็บให้ทุกคนดูหรอก แม่งมีหมดละ แต่เขาบอกว่าเหรียญเนี่ย มันต้องเก็บทุกงานเพื่อมาตีเหรียญหนึ่งหนึ่งเหรียญ อย่างเงี้ย เช่นห้าอันเหล็บเหรียญ เรา ไม่รู้มันเก็บได้กี่เหรียญไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ bandage เหมือนกัน bandage ใช้เงินน้อยเห็นปะใช้เงินน้อย แต่ใช้พวกงานโง่ๆเหมือนกันทุกงานเลย ใช้อย่างละสอง เกาะใช้อะไรวะ เกาะใช้ทองแดงโอ้ยยังใช้น้อย เอ ดี ก็เหมือนกัน เอ ดี ก็ ยังไงก็ต้องมีงาน ผมเชื่อว่าเฮ้ย แม่งรู้สึกว่าแม่งไม่เบื่อ ยังไงเราก็ต้องทำงาน ยังไงก็ต้องมีแบบว่ามีคำว่าทำงานในตัว ผมชอบตรงเนี้ย ก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะฮะ เขาพูดมาว่า อาจจะเปิดให้กรอก whitelist ในเจ็ดวัน ให้ได้ให้แค่เจ็ดวัน พอหลังจากที่ผมลงคลิปคลิปนี้ไปเสร็จปุ๊บ เขาจะให้กรอก whitelist คือเข้าไปเข้าไปใน Discord แล้วไปกรอก whitelist ได้เลย แล้วก็รอแล้วก็รับยศแล้วก็รอเมืองเปิด เมืองเปิดไม่แน่ใจว่าประมาณวันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองอะทุกคนไม่แน่ใจเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดูทีนะฮะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองไปเก็บลองไปเก็บงานหนึ่งดีกว่าลองไปเก็บให้งานหนึ่ง แต่ว่าเมืองค่อนข้างที่จะผมเชื่อว่ามันค่อนข้างที่จะโอเค นะครับ เฮ้ยมีอีกอย่างหนึ่งเขาบอกมา นี่เฮียเนี่ย ผมบอกให้ ว่าของจริง ผมรู้สึกว่ามันว้าวสำหรับพวกผม ผมเมืองอื่นอาจจะมีเยอะแยะนะ แต่ผมเชื่อว่าแม่งใครมาเล่นผมนะ มึงจอดรถไว้ข้างทางนะ กูจะขโมยยางแม่งให้หมดเลย เจอแน่ เจอแน่ เอ้า ไอ้เหี้ยขโมยยางตัวเองแล้วกลับยังไง ดี ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ผมขโมยยางตัวเองแล้วผมจะกลับยังไง ดี ไอ้เหี้ย ผมบอกเลยว่า story นี้นะใครขโมยยางรถผมนะมึงเจอมึงเจอกูแน่ มึงเอาเออแน่นะครับแต่ผมบอกเลยว่าเข้ามากอกเนี่ยเด็กอายุน้อยๆนะครับก็เข้ามากอกได้เขาจะมีกำหนดอายุให้นะครับแต่ถ้ามุดโกหกแล้วเข้ามาแล้วเสียงรู้สึกว่าเสียงมันเด็กเกินไปนะครับ เขาจะขอตรวจอาอาจจะตรวจบัตรประชาชนว่าอายุถึงจริงหรือเปล่าในตามที่คุณลงนะครับแต่พยายามอย่าโกหกเลยนะครับใครที่อยากอายุน้อยและอยากจะเล่นน่ะลองทักหา พวกแอดมินเขาเลยว่าเออผมอยากเล่นนะครับเออผมอายุเท่านี้มากับพี่มากับนู่นกับนี่อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเขาให้เล่นอยู่แล้วนะครับแต่ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยคือถึงจะกรอกก็จริงให้กรอกเจ็ดวันก็จริงแต่ถ้ามุติว่าคุณมั่วคือเขาไม่มีเตือนนะผมบอกไว้ก่อนเขาไม่เตือนนะเขาแบนคุณเลยนะ แล้วก็หลังจากเจ็ดวันนะครับผมลงคลิปวันเนี้ยสมมติว่าเปิดวันที่สิบสองก็สิบสามหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็มีเวลาไม่กี่วันนะครับใครที่รู้ว่าเออ อยากชอบที่จะเล่นในสไตล์ที่พวกผมชอบเล่นนะนะก็เข้ามากรอกได้เลยไม่ว่าจะอายุน้อยน้อยเท่าไหร่ต้องไปดูนะว่ากฎเกณฑ์เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ ไปดูว่ากฎเกณฑ์เท่าไหร่โอ้เฮ้ย ไอเวน เออเออเออ แล้วผมชอบตรงนี้จริงๆเลยทุกคนแบบว่าแม่งมี เขาเรียกว่ามันมีสายงานให้เราเลือกหลายสายงานมากเลยไอ้สายนี่สายสายแบบสายอาวุธอ่ะ คือคุณตี ต่อย แทงโอ้โห ผมเชื่อทุกคนแม่งชอบหมด และเขาบอกเลยนะครับว่าเออเขาเรียกว่าผ้าพันแผลหรือ bandage เนี่ย คือปั๊มได้ delay แค่วิเดียว นะครับคือปั๊มสไลด์แทงต่อเพื่ออะไรไหมเพื่อความมันหมายความว่า คุณเข้าไป fight อ่ะปกติที่พวกผมเล่นกันเมืองอะไรเนี่ยแม่ง fight จริงๆอ่ะประมาณแค่สอง สามนาทีหรือห้านาที fight นั้นก็จะจบลงแล้ว แม่งก็เลยแบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่ถ้า fight อย่างเงี้ยลอง fight fight แบบว่าปั๊มเสร็จปุ๊บสไลด์แทงต่อตีต่ออะไรอย่างเงี้ยชุบกันต่ออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันว้าวสำหรับตัวผมนะทุกคนแต่ทุกคนอาจจะเฉยๆนะเพราะว่าผมอาจจะไม่เคยเจอโลกว่างนะครับดูการเก็บงานเห็นไหมฮะมันเก็บแค่แป๊บเดียวเอง เนี่ยมันเก็บงานแค่นี้เองเนี่ยแค่หนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เนี่ย แล้วมันก็จะมีของแบบว่าของ ของอะไรเนี่ยน้ำมันหมูหายเหวเลยเนี่ย นะครับเนี่ยแต่ผมบอกผมชอบเห็นไหม ไม่เป็นไรที่แบบภาพเขาทำแบบทำน่ารักดีว่ะ เนี่ยนะครับก็ฟาร์มง่ายๆบอกเลยแต่ว่าที่เขาบอกว่าอาจจะมีของ drop ยากๆหน่อยก็เป็นพวก ดอกตีอาวุธนิดหน่อยแต่ผมเชื่อว่า พวกผมมาเนี่ยสบาย ผมพูดเลยว่าใครมาก่อนก็ได้ก๊อตก่อนแล้วเราแบบว่า เออเขาเรียกว่ายังไงอะ เราได้เจอกันแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เราได้เจอกันแน่คนที่แบบว่าอยากมาเล่นด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะ ดูแล้วกันแต่เชื่อว่าหามาหามาแล้วหามาดีแล้วแหละ เชื่อว่ามันคนตอบโจทย์ตอบโจทย์แก๊งพวกเรามากครับผมเห็นพวกที่นั่นหิวตีจังเลยพวกเด็กมันผมอะ ผมไปดู stream ไอ้ตุ้ยอะไรอย่างเงี้ย แม่งเดี๋ยวไปตีไปตีอะไรนะ เออผมนี่นี่นี่เห็นเห็นกลมๆข้างบนป่ะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู พาขึ้นไปดูอันนั้นคือผมพูดเลยว่าอันนี้ก็ค่อนข้างเออ ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรจะถูกใจคนหลายๆคนเหมือนกับพวกผมเหมือนกัน ผมเชื่อว่าแม่ง ถูกใจ ก็งานดำงานดำก็ same same เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรมากมายงานดำก็ ขายยาจกปูน ตกปลาฉลาม ก็ไม่มีอะไรมากมายเอ้ยมันมีงานหนึ่งด้วยงานหนึ่งคือเขาบอกว่าเนี่ยอยู่บนสดเนี่ยกระท่อมเนี่ยกระท่อมโอ้ ทุกคนผมก็ขอโทษหน่อยนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าตอนนี้คือแม่งเป็นหาเหวอะไรก็ไม่รู้ความผม เออตรงนี้โรงพยาบาลหรือไม่มาดูเลย โรงพยาบาลก็โง่ๆเหมือนเดิมนี่แหละนะแต่เป็นโรงพยาบาลแบบว่าเรียบๆง่ายๆหน่อยแล้วก็มีตู้นู่นตู้นี่ด้วยนะฮะ ไม่เอาผมไม่อยู่เลยพวกตู้เนี้ยผม แหกหมดอะ เออโรงพักตำรวจโรงพักตำรวจก็ใครที่แบบเป็นตำรวจผมบอกว่าเมืองนี้ออกจะค่อนข้างที่จะ เข้มในการที่เอ่อ ในการเป็นตำรวจหน่อยนะคือไม่ได้เข้มหมายความว่าเนี่ยอาจจะดุนิดนึงเราอาจจะเจอตำรวจที่ดุ ค่อนข้างที่จะดุแต่ว่าตำเอ่อไอเนี่ยเขาจะมีค่อนข้างที่จะมีหลายชั้น เห็นนะเป็นแบบก็ โรงพักโง่ๆเหมือนเดิมนั่นแหละโรงพักมีหลายชั้นนั่นแหละ ก็แค่มีหลายห้อง ตำรวจพวกผมก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วก็รู้ๆกันอยู่วนตีนมาก็จัดเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามแต่ อ่ะแล้วกูจะมาทำอะไรเนี่ยอ๋อจะให้ทุกคนดูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ War Zone นะครับ อันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะถูกใจอยู่นะฮะ อันนี้ผมพูดไปอย่างวะเรื่องเอ่อ เรื่องอะไรวะ เรื่องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพละอ่ะ เรียกว่าเฮียอะไรวะ quest quest ประจำวัน quest ประจำวัน quest ประจำวันเราก็ต้อง นี่เอาไปฝึกซ้อม ผมเชื่อฝึกซ้อมเนี่ยมันก็เฉยๆอ่ะเชื่อว่าทุกคนก็เฉยๆอยู่แล้วในการฝึกซ้อมด้านบนนี้นะครับแต่ว่าที่ผมอ่ะไม่ค่อยเฉยคืออะไรปะผมรู้สึกว่าเป็นเมืองที่มันมีคำว่า roleplay เว้ยแต่ว่า มันมีตัวนี้ให้ซ้อมเว้ย เชี่ยผมชอบว่ะ เวลามีอาวุธกันอย่างเงี้ย ผมมาขึ้นมาซ้อมตรงเนี้ย ผมเชื่อว่าผมคนหนึ่งที่ต้องขึ้นมาซ้อม ใครที่เข้ามาเล่นเมืองนี้ต้องเห็นผมซ้อมตรงนี้บ่อยๆ ถ้าผมมีอาวุธ นะ จะแทงแม่งให้ นะครับ แล้วใครก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าซ้อมแทงซ้อมตี ซ้อมฝึกบงฝึกบูทเลอะเทอะไป ฝั่งนู้นใครจะไปต่อยกันใครจะไปตีกันก็ไปตีกันมีเยอะแยะนะฮะ ก็อย่าตกลงไปแล้วกันตกตายก็แค่เรียกหมอ นะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้เองเนาะในเมืองเมืองนี้ ก็รอดูนะครับว่าว่าจะเป็นยังไง story หลัง นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ไปรับน้องๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยว อ่ะผมอธิบาย quest อีกทีหนึ่ง นะครับ quest ตัวเนี้ย พอกดขึ้นมาเนี่ย มันกดรอลิงอะนะ กด quest quest นี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มันจะกำหนดมานะครับว่าให้เราไปทำอะไร แต่ quest เนี้ยมันคือ quest ล่าสัตว์ ล่าสัตว์มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันก็ผมว่ามันก็ same same แหละ มันก็เฉยๆอะนะ แต่มันก็ต้องแบบเอาลงเอาเรือไปอะนะ ก็ quest มันก็จะมีแบบนี้ หนึ่งเลยคือ คุณเขาจะให้คุณ เอ่อ สมมุติว่าให้สมมุตินะ สมมุตินะ ให้ไปเก็บ แบบว่ากะโหลกหมาอย่างเงี้ยนะ ให้ไปเก็บ ปลาวาฬสมมุตินะ ผมไม่รู้นะมันมีอะไรบ้าง ก็พอเก็บอย่างละยี่สิบตัวอย่างเงี้ย แล้วก็มาสุ่ม มากดตัวเนี้ย มากดส่ง quest เนี่ย พอกดส่ง quest เสร็จปั๊บ ระบบมันก็จะสุ่มว่าเราจะได้อะไร เราอาจจะได้เป็น ชุดตีอาวุธแบบว่าเทพๆเลย หรืออาจจะได้เป็นแบบ ขนมหนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ย ก็เชื่อว่าทุกคนมีอะไรทำตั้งแต่แบนเนตแล้ว ผมรู้สึกว่ามัน มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีความยากในตัวนิดนึงอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเมืองที่แบบว่า เขาเรียกเมืองอะไรนะ test กันอะเมืองที่แบบอะไรวะ training กันอะ ที่แบบเข้าไปแล้วก็ซื้อวุธแทงได้เลย แต่อันเนี้ยเป็นเมืองที่ต้องมี story ในการตีเท่านั้น ผมเชื่อทุกคนบางคนอาจจะต้องอาจจะถูกใจเหมือนผมนะ ผมว่าเมืองนี้ก็ถือว่าสุดนะครับ การมี story ก็ต้องมีพวกแหวนแก๊งก่อนเลยเนี่ย ฟาร์มก็ไม่ยากครับ ไม่ยากแน่นอนนะฮะ โอ้ยลืมไปเลยทุกคน นี่นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบว่าชอบเหล้าลาเหล้าเหล้าฟิเหล้ายาปลาปิ้งนะ พวกขี้ขี้เมาเอ่อเฮ้ย พวกขี้เมานะครับ พวกขี้เมาหลายแต่นะฮะ ก็เวลาเราปกติเนาะในเมืองอะไรเขาแบบว่าจะต้องพอเราเครียดจัดจะต้องไปนอนเวลาทำงานมากๆนะ แต่ที่นี่ไม่ให้กินเหล้า ขี้เมาจัด ก็ถือว่าถือว่าเขาทำให้เป็น community ที่ดีเวลาช่วงหนึ่งที่แบบว่าช่วงเวลาที่อยากจะพักผ่อนผมเชื่อว่าที่เนี่ยแม่งก็จะมีแบบสาวๆมานั่งนะสำหรับใครที่แบบสายหม้อสาวที่นี่ก็น่าจะมีให้คุณแบบโจ๊ะโจ๊ะ อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ก็อาจจะ เห็นเขาบอกว่าอนาคตอาจจะต้องมีการแบบว่าประมูลเกี่ยวกับ การเป็นเจ้าของกิจการ หนึ่งคือผับ สองนะครับสองก็จะเป็น เชฟด้วยเออผมลืมบอกไปเรื่องเกี่ยวกับเชฟ นะครับเรื่องเกี่ยวกับเชฟที่นี่มีเชฟนะครับทุกคน มีเชฟนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง นะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนพอเวลา แบบว่าทำงานเครียดๆก็ต้องมารีแลกซ์ที่นี่ นะฮะก็มายืนซดเหล้ากันอยู่ที่เนี่ยนะครับ ก็เจอหญิงก็ใครอยากไปเต้นก็ไปเต้นมุมในนะฮะ ก็เวลา อาบน้ำ ก็อาบน้ำที่โรงพยาบาลนะครับคนที่ไม่มีบ้านก็ไปอาบตรงสวนสาธารณะก็ได้นะครับจะมีน้ำพุไอ้พวกคนไร้บ้านไอ้พวกจนๆเนี่ย นะครับ โอเค ก็ เรียบร้อยครับขอ ปิดคลิป ด้วยการ มารีแลกซ์นะครับก็คือ จะพูดยังไงอ่ะเออผมว่าเบอร์นะช่วงนี้ก็ไม่ได้พูดบ่อยนะครับไม่ได้พูดบ่อยเลยก็ ก็บางทีก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคำพูดที่ไม่ค่อยถูกต้องหรือกระตุกกระตักอะไรไปนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับรอกำหนดเปิดแล้วก็มาเจอกันนะครับการขายยา ก็ที่บอกอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่เหมือนอะไรที่เมืองที่เราจากมาแล้วครับทุกคน มันก็จะเป็นการเออเราก็ไปจุดเลยดีกว่า มันก็เป็น เอ็น พี ซี โง่ๆเหมือนเดิมแหละเหมือนทุกๆเมืองเขามีกันน่ะมีไอ้อ้วนอยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับแล้วก็มาขายยาแต่เขาบอกว่าตำรวจที่นี่เขาจะไม่ไม่มาแล้วจับเลยเขาจะมาแล้วเขาจะปล่อยให้เราขึ้นรถหนี มันก็เหมือนกันทุกเมืองอีกอะแต่ไม่เป็นไรที่ผมบอกอะที่ผมชอบจริงๆ คือเรื่องอ่าอ่าอาวุธอาอาวุธสี่เหล่าอะไรนะฮะ ก็โอเคครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนใครที่หาเมืองเล่นอยู่ในแนวแก๊งหรือใครที่ชอบอยากจะซ้อมมือนะครับอยากจะซ้อมมืออยากอะไร เพราะว่าผมจะบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้เขากำหนดไว้ก่อนเลยครับกำหนดไว้คือแก๊งที่มาเนี่ย คุณแม็กได้แค่สิบห้าคนณตอนนี้ รอจนกว่าจนกว่าทุยจนกว่าเฉยรอจนกว่าแหวนสองจะออกแหวนสองจะออกนี่เขาจะกำหนดดูที่แก๊งถ้าแก๊งมีมากขึ้น เกินจำนวนที่เขากำหนดไว้เขาจะเอาแหวนสองออกมาให้อ่ะจะมีคนมากขึ้น นะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในเมือง ชื่อเมืองเฮียอะไรวะ War Town นะครับเราก็เจอกันที่ War Town นะครับทุกคนก็ยังไม่ได้บอกน้องๆเลยนะว่าชื่อเมืองชื่ออะไรอันนี้จะลงคลิปเซอร์ไพรส์ให้กับน้องๆมันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปนะครับอ่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับใน story หน้าของไอ้หลัง เออไอ้เหี้ยทุกคนว่าหมอจะตามมาป่าวะ ฮะผมเห็นหมอมันก็หาเมืองอยู่อะ ถ้าตามมานี่จบเลยนะผมบอกให้ มีจบกับจบเลยนะ แต่ไม่หรอก ไม่ต้องมาหรอกเพราะว่าผมจะได้หาเมียใหม่ อันแน่ไง เมืองใหม่ก็ต้องมีหญิงใหม่ดิวะ โอเคครับทุกคนเราเจอกันครับบ๊ายบาย